สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ แต่ว่าหลายคนบอกว่าจ่ายไปเยอะแล้วนะคะ เพื่อการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการออกกำลังกายค่ะ ซึ่งที่ฮิตที่สุดนะคะ ก็ต้องยกให้ฟิตเนส แล้วก็ที่กำลังมาแรงตอนนี้ต้องยกให้โยคะกับพิลาทิสค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมองว่าตลาดของฟิตเนสบ้านเรากำลังพุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าปีนี้จะไปแตะถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยค่ะ กระแสหรือว่าเทรนด์สุขภาพยังคงมาแรงไม่มีแผ่วค่ะ ทำเงินได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเทรนด์การออกกำลังกายในร่มในฟิตเนส ข้อมูลจากทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยหรือว่า K-Research ค่ะ รายงานบอกว่าเทรนด์การออกกำลังกายของคนไทยกำลังจะมาช่วยนะคะ ดันให้รายได้ของธุรกิจฟิตเนสในปีนี้โตพุ่งถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และคาดว่ามูลค่าตลาดนั้นจะทะลุไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทได้เลย ผลสำรวจจากทางกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พบว่าคนไทยนั้นออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ กลุ่มหลักๆนะคะที่ความสนใจในเรื่องนี้ คือกลุ่มตัวอย่างที่อายุมากกว่า สิบห้า ปี มากถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายมากกว่า สาม วันต่อสัปดาห์ และต่อเนื่องอย่างน้อย สามสิบ นาทีค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาถึง สาม ปีแล้วค่ะ และสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้คนนั้นหันมาออกกำลังกายกันมากขึ้น ก็คือความกังวลเรื่องของปัญหาสุขภาพนั่นเองค่ะ สอดรับกับข้อมูลนะคะที่บ่งชี้ว่าปัจจุบันนี้มากกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตทั้งหมดในประเทศไทยมาจากโรค เอ็น ซี ดี ค่ะ หรือว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นโรคที่มาจากนิสัยหรือพฤติกรรมการดำเนินชีวิตค่ะ ฟิตเนสได้กลายเป็นสถานที่ยอดฮิตอันดับหนึ่ง เป็นที่ออกกำลังกายยอดนิยมของคนไทยค่ะ จากการสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคในปีนี้ ระบุว่าคนส่วนใหญ่มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกใช้บริการฟิตเนส และมากกว่านั้นนะคะ ผู้คนยังมองว่าฟิตเนสไม่ใช่เพียงแค่ที่ออกกำลังกายค่ะ แต่เป็นเหมือนกับพื้นที่ทางสังคม หรือ community ที่จัดสรรรวมพื้นที่ในการดูแลสุขภาพ และยังเป็นพื้นที่ในการพบปะกันได้อีกด้วย ดังนั้นฟิตเนสจึงขึ้นแท่นกลายเป็นธุรกิจทำเงินที่มาแรงอย่างต่อเนื่อง รายได้ของฟิตเนสในเมืองไทยโตอย่างน่าสนใจ โตต่อเนื่องตามเทรนด์และไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลังจากผ่านการล็อกดาวน์ในช่วงยุคโควิด สิบเก้า รายได้ของธุรกิจฟิตเนสในไทยเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจนค่ะ และแน่นอนว่าการเกิดโรคระบาดก็นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เป็นการกระตุ้นนะคะ ให้คนนั้นหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพ ด้วยการออกกำลังกายมากขึ้น และเรียกได้ว่ากลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เทรนด์ของฟิตเนสเองอาจจะยังไปไม่ถึงทุกจังหวัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรานั้น รายได้ส่วนใหญ่ของตลาดยังคงกระจุกตัวและโตแกร่งในพื้นที่เมืองหลวง หรือว่ากรุงเทพมหานครเป็นหลักค่ะ คิดแล้วนะคะ เป็นสัดส่วนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งประเทศ สาเหตุส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าการใช้บริการฟิตเนสมีค่าใช้จ่ายสูง และกรุงเทพยังคงเป็นพื้นที่ที่มีกำลังซื้อสูง และตอบโจทย์ความสะดวกในการเดินทาง และข้อจำกัดในด้านพื้นที่ค่ะ และจากทิศทางที่สดใสและความแข็งแกร่งดังกล่าว ทำให้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์เลยนะคะว่าปีนี้รายได้ของธุรกิจฟิตเนสนั้นจะโตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และมูลค่านั้นจะพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท โดยวัดจากจำนวนของนิติบุคคลที่ตั้งใหม่ในช่วง ห้า เดือนแรกที่ผ่านมา นับตั้งแต่มกราคมถึงพฤษภาคมค่ะ มีการจัดตั้งนิติบุคคลใหม่ในกรุงเทพที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจฟิตเนสนะคะ มากถึง สี่สิบเอ็ด บริษัท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง สามสิบเอ็ด บริษัทค่ะ และบริษัทหน้าใหม่เหล่านี้เกินครึ่งนะคะ หรือว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือการให้บริการโยคะและพิลาทิสค่ะ โยคะและพิลาทิสกำลังมาแรงที่สุดในยุคนี้ ตามกระแสการออกกำลังกายที่เน้นการเสริมสร้างความแข็งแรง ปรับบุคลิกภาพ และฟื้นฟูร่างกาย สอดคล้องกับข้อมูลของการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเก็บจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียนะคะ สี่สิบแปดจุดห้าเก้า ล้านคน พบว่าพิลาทิสนะคะ เป็นกิจกรรมที่ผู้คนนั้นคาดหวังจะออกกำลังกายมากถึงอันดับ สาม ค่ะ รองจากฮูลาฮูปและเวทเทรนนิ่ง สะท้อนถึงแนวโน้มนะคะในการเปลี่ยนแปลงของตลาดจากฟิตเนสแบบดั้งเดิม สู่การออกกำลังกายแบบเฉพาะทางที่อยู่ในกระแสมากขึ้นค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะไม่ว่ากระแสจะแรงแค่ไหน ทุกอย่างก็ยังคงมีความเสี่ยงค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเตือนถึงความเสี่ยงสำหรับธุรกิจฟิตเนสเอาไว้ สาม ประเด็นด้วยกัน ข้อแรกค่ะ การแข่งขันที่รุนแรงและการเปลี่ยนแปลงเทรนด์อย่างรวดเร็ว ฟิตเนสขนาดเล็กแบบเฉพาะทาง อย่างเช่น พิลาทิสสตูดิโอ กำลังเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาแข่งขันหรือว่าเข้ามาเล่น ต้องปรับตัวให้ทันกับเทรนด์ที่เปลี่ยนไปอย่างเร็วในยุคของโซเชียลมีเดียค่ะ ประเด็นที่สอง เทรนด์แอปออกกำลังกาย และคอนเทนต์ฟรีบนโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีเทรนเนอร์ออนไลน์ และคอนเทนต์ฟรีทั้งบน YouTube รวมถึง TikTok กำลังมาเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ค่ะ หากฟิตเนสที่ให้บริการไม่มีเทคโนโลยี หรือบริการเสริมนะคะที่ดึงดูดใจเพียงพอ อาจจะโดนแย่งส่วนแบ่งตลาดเข้าไปมากขึ้นค่ะ ประเด็นที่ สาม ค่ะ ต้นทุนคงที่สูง และการพึ่งพาลูกค้าประจำ เนื่องจากการทำธุรกิจนี้นะคะ ต้องมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างค่ะ ตั้งแต่ค่าเช่าสถานที่ ค่าจ้างเทรนเนอร์ ค่าอุปกรณ์เป็นต้นทุนคงที่หลัก ทำให้ธุรกิจนั้นต้องพยายามรักษาและเพิ่มสมาชิกอย่างต่อเนื่องเพื่อความอยู่รอดได้ค่ะ เรียกได้ว่าคนไทยเราไม่ตกเทรนด์นะคะสำหรับการดูแลสุขภาพค่ะ และที่สำคัญนะคะ กลุ่มของธุรกิจฟิตเนสหรือว่าการออกกำลังกายนั้น ถือเป็นหนึ่งในสาขาหลักเลยนะคะของกลุ่ม Wellness Economy ซึ่งณตอนนี้ค่ะ ไทยเราเองก็มาแรงในระดับโลกเลยค่ะ Wellness Economy หรือว่าเศรษฐกิจสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ประเทศไทยวันนี้ติดอันดับโลกแล้วนะคะ โดยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท และมีแนวโน้มว่าจะยังคงโตเฉลี่ยนะคะมากถึง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ้างอิงจากข้อมูลของสถาบัน Global Wellness และ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ซึ่งศึกษาโอกาสของประเทศไทยในด้านเศรษฐกิจ Wellness ค่ะ ข้อมูลล่าสุดพบนะคะว่าอุตสาหกรรม Wellness ทั่วโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก มีมูลค่ามากถึง หกจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ และคาดว่าจะโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปแต่ระดับที่ เก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนภาพรวมของบ้านเราค่ะ Wellness Economy นั้นมีมูลค่ารวมอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท ติดอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลก และอันดับที่ เก้า ในเอเชียแปซิฟิก ขณะที่มูลค่าของ Wellness นั้นก็คิดเป็น เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทย ภาคส่วนสำคัญของ Wellness Economy ของบ้านเรานะคะ มาจากรายได้หลายทางค่ะ แต่ว่ามี แปด กลุ่มสำคัญด้วยกัน กลุ่มแรกค่ะ คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือว่า Wellness Tourism มูลค่าตลาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ มากกว่า สี่แสนล้านบาท คิดแล้วเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาด Wellness ในบ้านเราค่ะ แบ่งเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวในประเทศ แปด ล้านคน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทต่อทริป นักท่องเที่ยวต่างชาติ ห้าจุดสี่ ล้านคน ค่าใช้จ่ายเฉลี่ย ห้าหมื่นแปดพัน บาทต่อทริป กลุ่มที่สองค่ะ ธุรกิจสปา โรงแรมและรีสอร์ท คิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด มีสปาในบ้านเราอยู่ที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า แห่ง ตามมาด้วย ฟิตเนส และกิจกรรมทางกายต่างๆ ซึ่งตรงนี้จะมีอุปกรณ์แล้วก็เสื้อผ้ากีฬานะคะ เป็นตลาดหลัก คิดเป็นถึง เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ตามมาด้วยอาหารเพื่อสุขภาพและโภชนาการค่ะ มีทั้งอาหารเพื่อสุขภาพ วิตามิน และอาหารเสริม ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนัก และยังมีกลุ่มของสุขภาพจิต หรือว่า mental wellness รายได้จากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะ อย่างเช่น สมุนไพรบำรุงสมอง โยคะ การทำสมาธิ การนอนหลับ เติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ กลุ่มของเวชศาสตร์ป้องกันและการแพทย์เฉพาะบุคคล การตรวจสุขภาพเชิงป้องกัน และการแพทย์เฉพาะบุคคล ที่ถือว่ามีแนวโน้มเติบโตสูง และยังมีการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก มียาสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีสัดส่วนรายได้สูงสุด และกลุ่มที่ แปด ค่ะ คืออสังหาริมทรัพย์เชิงสุขภาพ หรือว่า Wellness Real Estate มีแนวโน้มที่โตอย่างต่อเนื่องนะคะ และพบว่ามีการลงทุนเพิ่มขึ้นในโครงการที่อยู่อาศัยเชิงสุขภาพด้วยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายค่ะ อยากได้ก็ทำเอง อยากได้ก็ต้องลงทุนนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเองแบบฟรีก็มีเยอะนะคะ แต่แบบเสียตังค์เองก็มีไม่น้อยค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกหรือว่าสะดวกแบบไหนก็ได้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้ามองไปแง่ของธุรกิจ เชื่อได้เลยนะคะว่าตอนนี้เทรนด์ของสุขภาพยังสามารถทำเงินได้อย่างแน่นอนค่ะ